สวัสดีค่ะ วันนี้มีตะกร้าจิ๋วหลักละเอียด หูพับเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีสีอะไรบ้าง แล้วก็หนึ่งชุดมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ หูพับ หลักละเอียดค่ะ หรือว่าสองหูก็ได้ค่ะ เป็นตะกร้าจิ๋วนะคะ ก็จะมีผ้าซับในแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีสีอะไรบ้างค่ะ หนึ่งชุดเราก็จะมีให้แบบนี้นะคะ ก็คือมีกระเป๋า มีโครงกระเป๋าหนึ่งใบนะคะ แล้วก็มีผ้าซับในหนึ่งชิ้นนะคะ ผ้าซับในนี้เราจะใช้สีครีมหรือสีตามโครงแบบนี้ก็ได้นะคะ หนึ่งชุดก็จะมี กระเป๋า แล้วก็มีผ้าซับ แล้วก็จะมีแพทเทิร์นให้แบบนี้นะคะ ถ้าแบบว่าเป็นลายพวกสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะให้แพทเทิร์นแบบนี้ ส่วนถ้าเป็นลายแบบนี้ทั่วไปก็ จะมีเป็นรูปไปให้นะคะ แล้วก็จะมี หวาย สานลายหนึ่งมัดนะคะ3มิล แล้วก็จะมี เส้น สำหรับสานจูงนางนะคะ2มิลนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกัน สีนี้จะเป็นสีครีมขอบเหลืองขอบทองเหลืองนะคะ นี่คือ1ชุดนะคะ อุปกรณ์ ใบนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ใบนี้ก็จะเป็นทูโทนนะคะ สี ม่วง กับสีเขียวตองค่ะ เขียวอ่อน ใบนี้ก็จะเป็นเขียวเข้มนะคะ ผ้าซับในเราสามารถใช้สีครีมได้นะคะ ใบนี้ก็จะเป็นชมพูค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ ผ้าซับในสามารถใช้เป็นครีมได้ค่ะ ส่วนใบนี้ก็จะเป็น สีธรรมชาติ ส่วนสีธรรมชาติเราจะใส่ผ้าซับในสีอะไรก็ได้นะคะ ใบนี้ก็เป็นสีมะเหมี่ยวค่ะ ใบนี้สีน้ำตาลนะคะ ส่วนใบนี้ก็จะเป็นสีม่วง สีม่วงเราก็สามารถใช้ผ้าสีครีมได้ค่ะ ใบนี้ก็จะเป็นทูโทน สีม่วงกับสี เขียวเข้มนะคะ ใบนี้ก็จะใช้ผ้าม่วงได้เหมือนกันนะคะ ใบนี้ก็จะเป็นสีเขียว ไม่ใช่ค่ะ สีฟ้าค่ะ ใบนี้ก็จะเป็น ม่วงกับ เขียวตอง แต่ว่าใช้ผ้าเป็นสีม่วงได้ค่ะ ใบนี้ก็จะเป็นเขียวตองหรือเขียวอ่อนนะคะ ส่วน เนี่ยค่ะที่สานเส้นจูงนางที่ให้ไป1มัดเล็กนะคะ ส่วน เส้นพันขอบนะคะ เส้นพันขอบกับเส้นสานเราจะใช้เส้น3มิลนะคะ ก็จะเป็นมัดใหญ่ไปให้มัดหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ถ้าสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ สนใจสีไหนสีไหน แล้วก็สามารถเลือกผ้าซับในหรือว่า สีเส้นหวายที่สานได้นะคะ เราก็จะใช้เส้น3มิลนะคะ ปกติของ หลักละเอียดนะคะ แล้วก็จะมีเป็น หูเดี่ยวก็มีค่ะ หูเดี่ยวแบบนี้นะคะ ใบนี้ก็คือสานแล้วก็ กำลังพันขอบอยู่ค่ะ จะสานงานตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมานะคะ อันนี้ก็กำลังพันขอบเสร็จแล้วก็เดินเส้นที่จะสานจูงนางไว้แล้วนะคะ ถ้าสนใจสีไหน ก็ ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมีจัดโปรอยู่นะคะ ตอนนี้สีก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผ้าซับในค่ะ ผ้าซับในเราก็สามารถเลือกสีได้ค่ะ ตอนนี้สีแดงหมดค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ตะกร้าเมื่อกี้นะคะ ตะกร้าหูเดี่ยวเมื่อกี้ค่ะ เป็น ตะกร้าจิ๋วหลักละเอียดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นหูคนละอย่างค่ะ เป็นหูพับกับหู หูพับกับหูธรรมดา